No, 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 no.
เอาลุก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 ก็แตก เห็นดนตรีแนวนี้แล้วธงชัยเบนซินเล็กอดพากไม่ไหวจริงๆ คลิปนี้เราไปลอง test ล่มโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไป test ว่าวจุฬาครับหลังจากปรับปรุงนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้ก็จะไป test ก่อน จะมีออเดิร์ฟด้วยนะครับว่าวจุฬาเล็กจากเด็กๆนะฮะ หนึ่ง สองสี่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็ก คลิปนี้นะครับมาเจอกับว่าวจุฬานะครับหลังจากที่เราได้รีวิวไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับก็คลิปนี้จะเป็นรุ่นปรับปรุงครับ ปรับปรุงส่วนขานะครับ ส่วนขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับพอดีมีคนให้ข้อมูลมาว่าขาตัวเดิมผมมันเล็กไปมันก็เลย สะบัดแรงนะครับสะบัดแรง ก็ตัวนี้เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับเป็น ว่าวจุฬารุ่นปรับปรุงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสดูนะครับด้วยเชือกที่เราเพิ่มมาอีก ประมาณ กี่ม้วนวะ4 8 ม้วนครับเพิ่มมาอีก8ม้วนจากเดิม4ม้วนเพิ่มมาอีก8 8 บวก 4เท่ากับ
เอียงก่อนเอียงก่อน
8 บวก 4เท่ากับ
แปด
ยุบพอได้แล้วนี่ อ๋อ
แปด
อันนั้นสั่นคลิปดำเนินต่อพอได้
สอง
12จาก เดิม4เพิ่มมาอีก8เป็น12นะครับ เดี๋ยว เราจะมาวิ่งดูอีกอย่างนะครับสนูก็ลืมมา <laughs> โทษผู้ใดโทษไผโทษไผ
พ่อบังใน
โอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปปรับปรุงว่าวจุฬานะครับสังเกตดูได้นะครับตัวเดิมจะเป็นลายธงชาตินะครับ ตัวนี้จะปักเพิ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นลายพรางนะครับจากลายธงชาตินะครับก็จะเหลือ เป็นลูกครึ่ง <laughs> เขาเรียกทหารไทยแล้วกัน ทหารไทยแล้วกันโอเคครับเดี๋ยว เอาเชือกมาครับเอาเชือกมาเอาตากล้องถือแป๊บ
อันนี้ขึ้นก่อน
ตากล้องถือแป๊บ ตากล้องถือแป๊บนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีลม เดี๋ยวขอดูทิศทางลมอ๋อทิศทางลมเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ค่อยมี ลม เดี๋ยวเช็ค เอาจับไว้จับไว้ จับไว้ได้ยังไงมันหัก เราจะปล่อยประมาณสี่ม้วนเนาะ โอเคป่ะ โอเคป่ะโอ้ยมาผู้เดียวตีป่ะ ฮะ
เอาไปเหมือน
พอหน่อยมาผู้เดียวตีนี่ไป
เรียน ไปเรียน
ผู้ใดสิเรียน อ๋อผู้ใดสิปล่อย
ขอ
จะเขย่าทำไมตากล้องนี่ตากล้องโดนเบิร์ดกะโหลกไปทีนึงนี่ ตากล้องรูโอ้ยอันนั้นตากล้องรูตวด อันนี้ตากล้องเออเหลือ ไป เดี๋ยว ผมจะขอเป็นคนถ่ายคลิปแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศเด็กเล่นว่าวนะครับ โอเค ดึงไปเดี๋ยวเบิ่งทิศทางร่มกัน อันฟ้ามไปพุ่นลง เดินลงไปเดินลงไป เดินลงไป เดี๋ยวน้องฟาร์มจะเป็นคนวิ่งนะครับ ลมไม่มีนะครับ ลืมบอกไปนะครับสนามที่แล้วไม่ใช่สนามนี้นะครับสนามที่แล้วเป็นทุ่งนาป่าหำนะครับ สนามนี้จะเป็นสนาม ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะครับ บริเวณใกล้เคียง ต้องจับมึงสิไหม จับไปเองท่านไหนมันหมุนไปเองเลย อันผู้ดึงจับเสียกน้ำ ผู้ดึงจับเสียกน้ำ จับเสียกดึงไปเลยบ้านี้ ตรงไปพูนหนองน้ำเห็นบ่พุ่น เห็นบ่พุ่น <laughs> พูนตรงไปเลยพุ่น เอาครับ เห็นมือฟรีๆ โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็ ให้ พี่ไนท์นะครับทำการดึงเชือกไปเอาไปยาวๆเลยช่องพุ่นเลยไนท์ ดูที่ทางลม โอเคครับ ไนท์โน่ ยาวหางตั้งคักเลยมันเสียนั่นสนุกับว่ามาเป็นแนวใดอีกเนาะบาท <coughs> ไปเลยดึงยาวๆพุ่นไนท์ช่องพี่ช่องพี่ เห็นบ่ช่องพี่ ข้ามกันแท้ไป10 ธงรถพุ่นนะเสียกเง่าปัน เบิ่งในพุ่น ไปได้ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เมตรได้ครับ ดูเยอะเลย นี่สปอนเซอร์ของเขาเสือเหลืองนี่ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากมวน จับคือพ่อบอกไหม เปลี่ยนมอง เปลี่ยนทางตัวบัดนี้ จับไปเรื่อยๆเลย ไปเลยพ่ออีบอกหยุดเองมันบ่มีลม ไปเลยไปเลย ฟังมาพี่เขาจับมาพี่ ลมบ่มี ไปไหมกับมิดอิงติ่ง <laughs> โอ้ยไปอยู่ข้ากับมิดอิงติ่งบ่มีลม ช่วง บรรยากาศช่วง 17:30 น.นะครับฟาร์มมาพี่ ฟาร์มมาซื้อพี่ ฟาร์มยางลงไปพุ่นเฮา ฟาร์มยางลงไปพุ่น ยางลงไปพุ่น มา ไปเลยไปเลยไปเลย ฮอดดาวอังคารพุ่น <coughs> ไปไป เรื่องมาวิทยุมาวะ ไปฟาร์มยางไป พี่มาอยู่ซื้อพี่ฟาร์มพี่ พี่มาอยู่ซื้อพี่ นี่แลนไหววะ พ่อถ้าได้บอกหยุดเนี่ย เอาทำนี่ก่อนก็ได้นี่ ไปเอกเอก ไปไป เอาซื้อนี่ละพ่อ เอาเสียกคือว่าโน่ดึงเสียกดูโน่ ดึงดึง ดึงเสียกดึงเสียก เออนายยับมาเออนายยับมาอีกเออพ่อพ่อ พร้อมไป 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 พร้อมหรือยังเดี๋ยว เดี๋ยวนะพ่อสีนับนะ พร้อมไปทางคุณพร้อมไป หนึ่ง สองสามไป โอ้ไปบีคนไปคน โอ้ไปบีคนไปคน จอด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  มันหมุน สนุกกับผมมี เดี๋ยวเดี๋ยวปีกหักปะ เราสนุกกับได้ออกมา เดี๋ยวยังเพิ่มปะ โอเคครับเอาใหม่นะครับ ก็หลังจากที่ลืมสนูมา <laughs> ก็ได้ไม้ กิ่งไม้ครับ กิ่งไม้มา สมมุติเป็นสนู พร้อมไปพร้อมไป พร้อมแล้วกันหนึ่ง สองไป เดี๋ยว เอามา โอ้ตาย
จบไปแล้วนี่
หนักก็เก่า เดี๋ยว ไม่ถือไว้ตัวนี้
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึง
ถือไว้ตัวนี้ เอาถือ โน่มาจับอันนี้ไว้โน่เนี่ยมันนี่ดึงไป เดี๋ยว ล่องดูกันนะ อันนี้เพื่อนเรียนมันจี โอ้
พ่อนี่ไงสนุก
เดี๋ยว เดี๋ยว
พ่อเรียนแบบสนุกจะเข้า
อย่าดึงอย่าดึง เอาข้างนี้ที่ส่งนี่ นี่ถือข้างล่มอยู่ เฮ้ยตากล้อง เหลือ ให้กันหน่อย รู้สึกว่าน่าจะแห้วเหมือนเคย เดี๋ยว ให้มันนี่ไหม เอามันใส่กันหน่อย
โอ้มันบ่ได้หนักดำเบาหัวเหรอพ่อ
แม่นบ่ มันเบาหัวเลยเนาะ
แม่น มันบ่ได้หนักดาก
เว้ย
เวลาสนุกก็บ่มา
ช่วยแท้พ่อ
ฮะ
บอกรถดีแล้ว
เดี๋ยว อันว่าได้ก็หยิบปิดคลิป เดี๋ยวเอาออเดอร์มาเรียนให้ท่านผู้ชมมึง โอ้ บ่มเซียนวาว เฮ็ดเดาๆ เชือกมา
ท้องฟ้าสดใส
ว่างหางไปเบิ่งกัน
บ่คือ นี่พ่อใช่ไหม
อุ้ย อย่าดึงอย่าดึง นี่ดึงยังวะ อย่าดึงอย่าดึง
กระชากแล้ว
ถามมันพร้อมไป
พ่อไป
เฮ้ย คุณ ไปใช่ข้างหลังก่อน
ว่า เดี๋ยว นับจะถึงสาม
อยู่นั่นละอยู่นั่นละ พร้อมไป หนึ่งสองไป เดี๋ยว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  โอ้ตาย นี่ บุพัน ของโหล เก็บเชือกเก็บเชือก เอาออเดิร์ฟมา ออเดิร์ฟมานี่
ออเดิร์ฟคือหยังบ่
เอาหน่อย เดี๋ยวเก็บก่อนครับ
พ่อเนี่ยมาหอดนี่เลยบ่
สนูไม่ได้เอามา มันน่า
เบื่อ จริง
หรือว่า ขามันใหญ่เกินไปวะ
บ่แม่น ผิดยากมันต้องเอาสนูมามัน ว่าแล้วนี่มันต้องการสนูอย่างเดียว
ขาใหญ่เกินไปบ่
ขาใหญ่จำนี่ล่ะมันติดลมดี เห็นอยู่ในคลิปอยู่
ทดสอบคือเพิ่นว่าดิ ลองใช้ ทดสอบคือเพิ่นว่าดิ
เช็ดอย่างดี
เบาดีเลย ครับมันเป็นกระเจียดที่เก่าเด้อหางลงหักเด้อ ลองดู ออกจังเด็กก็ซัดไปมองบ่ถือเขาตัว โอ้ยลูดตูด เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาลูก มา ถือมาแล้วบ่เนี่ย ถือมาอย่าเจิดนะพ่อแล้ว
มาโน่
มา โอเคครับหลังจากที่ ปรับปรุงแล้ว มันไม่รู้นะว่ามันไม่มีสนูหรือเปล่าเนาะ โอ้ ขวยหนูหูหนูดีวะ มันไม่มีสนูอีกอย่างผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ทำมั่วๆเดาๆ <laughs> เดี๋ยว เอาออเดิร์ฟมาให้ท่านผู้ชมชมดีกว่าครับเป็นว่าวจุฬาที่เด็กสร้าง ขึ้นมา มาเนาะ เอาว่าวใหญ่มาเก็บเฮาผิดหวังอย่างแรง ถือมาเกินถือมาเกิน โอเคครับเดี๋ยว ออเดิร์ฟมาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่าวจุฬาเล็ก เดี๋ยวขออนุญาตเก็บว่าวใหญ่ก่อนนะครับหลังจากที่ปรับปรุงมา รู้สึกว่าไม่ผ่านนะครับใครที่เป็นเซียนกำลังชมคลิปอยู่หรือว่า มีข้อมูลการแก้ไขเกี่ยวกับว่าวจุฬาลำนี้นะครับขอข้อมูลหน่อยนะครับ ขอข้อมูลหน่อยครับพอดีไม่ใช่เซียน ขอข้อมูลมาปรับปรุงว่าวจุฬาหน่อยนะครับ โอ้ยเหนื่อย อันนี้ก็วิ่งตามดีจังมึงนี่ ฮะรถดี สวัสดีท่านผู้ชมเดิน <laughs> ฮะ เก็บเชือกแนวใดนี่คือมุนเถอะ ทกเอาทกเอาอยู่แล้วเพราะยันนั่น เอาหมุน มาเดี๋ยวพ่อเก็บ ฝากนี่เอา เอาหน่อยฝากนี่ เราเก็บเข้าเดี๋ยวเอาเดือบมาฮะ ว่าวเล็กจุฬาเล็ก
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ดู
เดี๋ยว
นั่นครับ
อันนี้เก็บครับผิดหวังอย่างแรง
นะครับว่าวจุฬาลำนั้นครับ มือบัง
เบิ้งในคุณ เบิ้งว่าวหรือ โอเค ทีมงานลุยถ้วยดีวะ เบิดไป อันนี้เบิดอยู่ดิ
บอเลยนานอยู่
เสียปังงานนี่นั่น เปิด เป็นว่ามือเดียว
โอ้เอานี่ฝากด้วยนี่ พอดีเก็บเรียบร้อย มาดูออเดิร์ฟครับ ว่าวจุฬารุ่นปรับปรุงห่วยมาก <laughs> ทั้งล่มบ่มีนะครับล่มกับบ่มี ได้ในโชว์ดูในนี่ เอามาโชว์ใกล้ๆดูมาโชว์ใกล้ๆดู ขึ้นมันนี่ขึ้นบ่นี่ หมุนติ้วติ้วคือกันนี่ ว่าบ่ถือสูตรบ่วะ
หางกะใส่เพราะว่ามันเบา
เลย เฮ็ดเองกันบ่นี่
อยาก พ่อ
เอา
เฮ็ดสูตรเองแต่ว่าติดวาวพ่อติดอยู่
ไป เอาไปเนี่ย
มันยังบ่ดังดอก
เอาสั้นๆก่อนก็ได้บ่คานม้วนเฟียกติ บ่ลองแลนมึงกันแหม อ๋อ มึงก็ย่างลงมาบอกเออเหรอ โอ้ยตากล้องรูดตูด เดี๋ยวบ่ต้องม้วนออกเด้อ อาบน้ำแล้วมาลุยดินย่างลงมาแม่ โอ้ยรูดตูด ให้มันรู้ว่าขึ้นบ่ขึ้นซื่อๆน่ะมันบ่มีลมดอก มิดปานปิงเขาดัก ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เราเทเลท็อบบี้บอกลา พร้อมไป พร้อมไป พร้อมกันเล่นหนึ่งสองไป อ้าวอันนี้ขึ้นเนี่ย <laughs> ของแท้หัวเสียบจืดจึง <laughs> เอามานี่เอามานี่เอามาแก่ไหม ฮะ แก้ไหมวะ <coughs> อย่าถกมือกันทั้งสั้น ไหนกันนะ มันบ่มีลมบ่มีผู้ใดมาเล่นดอกลมบ่มี เข้ามันถือกบ่ละนี่ มึงกันนะ เดี๋ยวพ่อปล่อยเองนะ บักโหนนคือมักถกเสียกแต่ว่า ถอยมา อย่าถกเสียกอย่าถกเสียก เอา ไม่ครับออเดิร์ฟ <laughs> ออเดิร์ฟแต่ว่าอยู่สุดท้าย <laughs> พร้อมไป ปีกแข็งพดบ่วะ นี่ไหน เอาหางใส่อีกบ่ เดี๋ยว โอ้ยเอาขี้เดา เดี๋ยว เข้าได้มั้งเข้า พร้อมไป หนึ่งสองไป วี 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 <laughs> มันคนเรียน คุณ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ <laughs> เป็นจังซั่น เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ตึมระเบิดแตกพัว มันเป็นหยังวะ มันเป็นหยัง คือว่า ม่วนเสียกได้บาด มันบ่มีลมเก็บเสียกเลย สนามทุ่งนาน่าเล่นพารามอเตอร์มากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพา เด็กๆมาเล่นพารามอเตอร์ดีกว่าครับ ปี2 ปีที่แล้วผมก็เคยมาเล่นนะครับ ที่นี่แหละ ทุ่งนา กว้างมาก บรรยากาศน่าโลพาร์ทมาก ปล่อยเด็กน้อยยองกันเองครับบ้าน เอากรรมการ <laughs> เอาให้เนี่ยเด้อ แม่นแล้วไปม้วนกวางกันไว้ไม่ได้ตัดทิมแล้วบัดนี้ เห็นไหมกองกันมันเรื่องพึ่งเพื่อเลยบัดนี้ เดี๋ยว เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน มันมืดแล้ว มา ร่วมตัว ลาท่านผู้ชม จะเจิด มันคลองกันเนาะ เนี่ย อ๋อ สิไปเรียนทางไหนเอาล่มกับว่ามี อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตกตุ่ม
หัวเสียบจึก <laughs> มันเป็นยังวะ มันเป็นยังไง
พวกมันกัน มันเบาดากบ่
บ่ จอหูเลยบ่ จอหูป่ะนี่ มันหนักสนูนั่น เสียพ่อรวดเอาสนูออกฟาร์ม
นี่มันจะหมุนติ้ว
เมืองบ่หมุนดอก เอาถือให้พ่อดู
มันเตะตีเก่าเลยดิ
หักทิมรวดนี่
เอาหาทีเนี่ย
มันบ่ดังไม่เสียวไปใส่เนี่ย
เฮ็ดแต่มันหนักซื่อ
หนักหัวมั้ง คันเอานี่ออกกันมันยังเป็นคือเก่าอยู่แสดงว่าบ่ได้เป็นน้ำสนุ เอาอันไหนเอากล้องน้ำฟาร์มนะเก็บเสียเฟรมหมดแล้ว พร้อมไป ฮะ พี่แม่มึงลงมาพี่แม่ตูดรู้ตูด พี่รู้ตูด ลงมาพี่ เรื่อยๆมึงมักเรียนรู้พูดน่ะพูดน่ะ เด็กชายรู้ตูดมักเรียนพุ่นไม่ พี่มาพี่มาให้พี่ มึงมักเรียนพูดนะมึงเรียนขามข้องเลยนะรู้ตูด เอา โอ้ยมาตัวนี้ พี่แม่ลงมาพี่แม่ เรียนบังหลุมน้ำนี่ล่ะ พร้อมไป พี่แม่ลงมาให้พี่แม่ โอ้ยรู้ตูด พร้อมไป พร้อมไป หนึ่งสองสามไป เดี๋ยว
มันหนักหัวมันเบาหัว
มันเบาหัว แสดงว่าเบาใหญ่หัวมันเบาหัวเลยเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยว นะ เอาสนุนี่ใส่กัน ไหน โอ้ยอีเหลียวมันบินอยู่กับที บินเข้าไปยังดี เป็นบ้า นกใช้บินเข้าไป
นั่นแหละ
อีเหลียว
พุ่งเข้าป่าไปเหรอ บางเล็บผู้ไป ได้ผู้น้ำน้องงาม คนงามอยู่ใต้แก่
ฮะ เอาไปเอาเนี่ยไปใส่ดิไหม เอาไป ตากล้องไม่เฮ็ดเสื่อมเสียนะตากล้องท่านผู้ชมที่ปล่อยไปแล้ว พร้อมไป
แต่ท่านได้พร้อมอยู่
ฮะ
ข้างนี่
เบิ้งสนุกเบิ้งสนุก พร้อมไป หนึ่งสองไป เดี๋ยวเอาไหม
เจอขึ้นฟ้าไหมฟ้าม
เดี๋ยว นั่นเจอหางแล้ว โอ้
โอ้ย
ทีมงาน ลูดตูดอีกแล้วทีมงานลูดตูด เป็นอะไรของมันวะ
ครับ
ทำไมเราไม่รู้
โอ้
ฮะ
จะหักเฮ็ดหยังสนูไหม
พร้อมไป เจิดขึ้นไปน้ำนี่เดี๋ยว เข้ามันเป็นยังวะ ไปเยอะหรอกมั้งเนาะ
ในมัดเองนี่ล่ะ
ที่ไม่จับเจิดจริงๆนะเบิ้งหัวไฟหรอก หนึ่งสองไป เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
พ่อเอา แล้วพ่อหักสนูเฮ็ดหยัง
มาเห็นมานี่ร่วมกัน ทำแล้วมืดแล้วหุ่นตะเว้นตกดินแล้วหุ่น
อีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวไอ้จับไป
ตัดอันนี้ออกซะหน่อย จอยให้มันเป็นหู
จอยเนี่ย บ่ต้องจอเสียดาย ไป
เขาตั้งพุดวะ
เป็นหยัง
หมุนแล้วหมุนแล้ว
ตุ้ม
ตึงอาการเดียวกันกับว่าวใหญ่ครับ อาการเดียวกันกับว่าวจุฬาไง เอา โอเคครับ <laughs> ผลสรุปนะครับ แห้วทั้งสองลำ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาละเอาละมืดแล้วกลับบ้านเฮา